แม่นะฮะ
แม่ แม่ครับ
แม่แม่แม่
เอ้าแม่ตกใจเลยครับ
ขอเสียงให้แม่ได้เลยไหมฮะ ครับแม่นะครับปีนี้เข้า โห
แม่ แม่เมื่อกี้หยุดเถอะลูก เมื่อกี้หันไป
แม่ แม่ปีนี้เข้าห้าสิบแล้วนะฮะ
อ้าวไม่ต้องพูดนะครับแม่บอกไม่ต้องพูดนะครับผมอ่านปากให้เลยนะครับ
อะไรนะ ไม่คืออายุมันเป็นอายุมันเป็นมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขไงสุดท้ายเราเราอยู่ที่ใจเราว่าใจเราเท่าไหร่ นะฮะไม่มีแม่คนไหนนะฮะแต่งตัวแซ่บได้ขนาดนี้แล้วก็ทำสีผมแซ่บขนาดนี้นะฮะ
เออ
อ่ะฮะ ครับห้าสิบแล้วยังเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอยู่เลยนะฮะ ครับ
ย้ำอยู่นั่นแหละย้ำ
อะไรนะ ใช่ใช่ใช่ครับก็ ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะฮะเดี๋ยวร้องไห้นะฮะ ครับก็บอกได้แค่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในชีวิตนะครับผม
เออ เออขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่หน่อย
ฮะ นะ